มื้อนี้ฮ้อนเนาะ
อืม
อากาศฮ้อน
แซ่บใด
สาหร่ายใหญ่เป็นผู้พัดคือเก่าเนาะ พัดกินหลายๆ
ลืมน้ำปลา
ลุงแจ้งอะไรกันหล่อเนาะใส่เสื้อใหม่
ใส่เสื้อกะสีแจ่มเลยเด้น่ะแนมก็เห็นบาดนี่
เนาะ แล้วก็ แม่วิเพิ่นเนาะฝากมาสวัสดี สวัสดีลุงคุณลุงแจ้งด้วยขอให้คุณ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงแล้วก็น้องน้ำผึ้งเนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้สาวดวงก็มาทางเฮือนลุงแจ้งเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มามอบเครื่องให้ลุงแจ้งแล้วก็เฮ็ดข้าวผัดมาสู่ลุงแจ้งกับน้องน้ำผึ้งทานเนาะ น้องอุทัยเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นอยู่เฮือนลุงเนาะ แม่นบ่
อยู่เฮือน ป้า
อยู่เฮือนปาโนเนาะพี่น้องเนาะกลางเว้นเพิ่นสิขึ้นไปอยู่พุ่นเลยมีแต่น้องน้ำผึ้งอยู่เฮือนผู้เดียวเนาะเฮือนเจ้า โดยเป็นได้อีหล่าเฮือนเจ้าฮอดคันใดเลย อายุ ยุงครบเพิ่น
อันนั้น เราสิติดเพดาน
ติดเพดานนี่บ่ล่ะ
โดย
โอ้ติดเพดานนี่เนาะทาสีแล้วเหรอบ่
ทาสีก็ อันนั้นยังบ่ฮู้ถามอ้ายเฮากับไอ้ดอน
โอ้ไอดอนลงมาผีบ่ลูก
ไอ้ดอนเรามาทาสีกับอ้ายเฮา
ไอดอนกับอายเจ้าทาสีเฮือน
กับไอ้พง
โอ้โดยโดยโดยจะกินข้าวแล้ว
โดย
ได้หยังกิน
กินกับแกงป่า
โอ้กินกับแกงปลาเนาะพอดีจังหน่อยกินข้าวผัดอีกเนาะล่ะเนาะ
โดย
กินข้าวผัดแล้วจังเมื่อเนาะ
โดย
มีคนเข้ามาหาเจ้าอยู่บ่ล่ะ มีแขกคนเข้ามาหาเจ้าอยู่บ่
มื้อนี้ ยังบ่ทันละมา มีแต่แม่มีนามา
โอ้มีแต่เอื้อนมีนามาตอนเช้าบ่
โดย
เพิ่นมาแล้วเพิ่นไปเวียกบ่
โดย
โอ้โดยโดย เป็นจั่งใดอีหล่าได้รถใหม่ดีใจบ่
โดย
แสดงความดีใจกับน้องนะโดยเจ้าคอยไปก็คอยมาเด้อล่ะเด้อย่านเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องเนาะ โดยสะดวงก็ได้ยินข่าวว่าประเทศมันเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะสะดวงก็ตกใจเนาะในการไปการมาเนาะคือสะดวงเองนี่ตอนค่ำๆตอน4-5 โมงสะดวงก็สิมื้อเฮือนเนาะรถหลายๆพี่น้องสะดวงก็ยังย่านเนาะโดยจังได้ก็ขอให้ประเทศหายไวๆเนาะโดย <laughs> ไปมาก็คอยไปคอยมาเนาะสะดวงก็ย่านคือกันพี่น้องบางมื้อสะดวงกับเมื่อเว้นเนาะแต่บางมื้อกับเมื่อค่ำโดย บัดนี้เฮาก็สิพาน้องน้ำผึ้งไปทานข้าวผัดอยู่เรือนลุงแจ้งกันเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะโดย สบายดี
โดยสบายดี
โดย
สบายดี
เป็นได้ลุงแจ้งบ่ได้มาหาแต่โดน
โอ้ย กะ เหงาอยู่แล้วบ่เห็นมาหาหึงเลย
โดย
เมื่อสิเป็นเดือนแล้วเพิ่นมาหาเรา
ว่าหึงตืบเลยเด้บ่ได้มาหากัน
เจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ลุงแจ้ง
โอ้มื้อนี้ คิดว่ายังบ่ทันได้กินแต่ยังบ่ทันได้อยาก ยังบ่ทันกิน
ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินบ่
ยัง
โดย เป็นได้อันนี้ขานี่เฮาเพิ่นมาเอาแล้วบ่รู้ว่าแนวใด
ถือติดขัดนี้
โดย
ขาอันนี้ เครื่องตัดไฟนี้
แม่น
มาเอาแล้วข่อยโทรเพิ่นมาเอาแล้ว
โอ้เพิ่นมาเอาแล้วเนาะ
เฮาบ่อยากถือไว้ย่านมันเหี่ย
โดยแม่น
มาก็เฮาบ่เห็นหงนอกจากสิไปเหี่ยในไส
แม่นยับมันเหี่ย
มันเหี่ยมากก็ จักสิไปหาแนวใดเนาะ
ก็เลยให้เพิ่นเบิดแล้วก็เลย สำบายเฮาบัดนี้
สบายใจ
ขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นที่
ซอยเข้ามาเนาะ
ช่วยเฮาแหละช่วยแบ่งเบาภาระ
มื้อนี้เฮากับบ่าวจะมั่มแล้วก็ ป้าอุบลแล้วก็สาวลาวใหญ่มามอบเครื่องให้เจ้ามื้อนี้
เลย
โอ้
พร้อมเครื่องมันมีข้าวแล้วก็มีหม้อไฟฟ้าลุงแจ้ง
แน่
แล้วก็มี
แล้วก็มีเสื้อผ้าแล้วก็สิตัดผมให้เด้อมื้อนี้เด้อ
โอ
อาบ้น้ำแต่งตัวหล่อๆได้มื้อนี้ได้
โอ้ ย เนี่ยนี่แหละ
<laughs> อาจจะผู้สาวมากผู้แล้วเสือก็บ่งามๆหนึ่งเนาะ
เออ
โดย
ใครแหละใครแหละ
โดยมีข้าวเจ้าซองถุงแล้วก็ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง
เออจังจัง
แล้วก็หม้อแดงหม้อไฟฟ้านะ
เฮากัน
เฮ็ดกินได้อยู่แล้วว่าหม้อไฟฟ้า
ได้หมอพระแล้วก็มองเขาก็สะแสงชื่อมาแล้ว
โดย โดย ก็ อยากให้ทาง ลุงแจ้งขอบคุณแม่วิแล้วก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละเนาะโดย
อันฉันเฮาก็ขอขอบคุณแม่วิและก็แม่ซีและขอบคุณด้วยทีมงานทุกคน ที่ช่วยแบ่งเบาภาระเฮาเข้ามาให้เฮาสำบาย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งขอให้เพิ่นอยู่ดีมีสุข พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย สาธุขอให้เพิ่นให้ ลูกมาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อสา
มื้อนี้เฮาก็มีแนวมาสู่จะกินอีกได้ไหมได้บ่ได้มามือเปล่าๆ
ธุ ฮะ เอาก็ดีตัว
มาสู่ลุงแจ้งกินกับน้องน้ำผึ้ง
เลย
โดยพอดี
คำ
น้องน้ำผึ้ก็มานำ
น้องน้ำผึ้ง
คือว่าอยากตุ้ยๆเห็นเลยเนาะน้องน้ำผึ้ง
โดย
อ้วนขึ้นเลยเด้
เออเพิ่นอยู่
สามีนาเลี้ยงดีเด้ตุ้ยแล้วเปล่า
เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ดีกินดีคือตุ้ยเนาะ
แม่ น
<laughs> มีสีมีสันกว่าเก่าหลาย
เพิ่นมีผู้เบิ่งผู้แย่งแล้วเดี๋ยวนี้ก็
มีซี แม่น
เออ
สบายไปอีก
เอ้ารถกันไฟฟ้าไผน่ะ
สบายไปเลยเด้
รถไฟฟ้าไผบอกง่ายนะแม่
บอกพ่อมั่มดู
บอกพ่อดู
ว่าดังๆลูก
ให้ซื้อให้น่ะ
มีนา
โอ
แม่มีน้า
ดีใจอ้ายเจ้าก็ได้บ่
โดย
ได้รถหยัง
จัก
เวียดไทยบ่
เอาดังๆ
<laughs> เนาะ
ว่าดังๆนะลูกเริ่มมีคนถามดังๆ
น้องเพิ่นก็ยังคือเก่าเนาะ ยังอายยังเขินยังเว้าคอยเนาะ
เออดังมันจังได้ยิน
บ่เป็น <laughs> ป้าคิดว่ารถผู้ใดว่ารถลุงแจ้งบ่คิดว่า
บ่มีไมค์
โอ้ย
รถไฟฟ้า
ลุง
สิขับไปทางใดเด้
ไอ้โน่ขี่อะไรได้
ขี่ จักทิศทางจักบ่แล้วคือ
เนาะ ไอ้โน่ลองขี่ของเอื้อยพึ่งแล้วได้เนาะ
มาตอนนี้ก็
อืม
ให้ลุงแจ้งเอานี่ข้าวนะครับก็สิพาลุงแจ้งกินข้าวเนาะกับน้องน้ำผึ้ง
แม่นเพราะว่า
บ้านเสียไว้ทั้งที่ไว้ทั้งหลัง
ตอนนี้ก็เที่ยงเลยเนาะ
เออ
แล้วก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็สิตัดผมให้
โอ้หม้อแดง
นี่เสื้องาม
ตัดผมก่อนละว่าจังอาบ
โอ
หมอแดงกับ
น้ำ
้
งามๆลูก
แล้ว
อืม
ตัดผมก่อนแล้วอาบน้ำจะเป็นรอ
เออ
อันนี้เสือสดคือเจ้าหนุ่มมันสีผ้า
เออ
ขาวคนขาว
เออ
งามอยู่
เออ
โอ้งามบ่บาจะมั่ม
โอ้ยคืออะไรสิ
งามไหม อืม
เมียบาจะมั่มเป็นคนเลือกได้
ทรง ผู้เฒ่า
อันนี้สุด
เออ
นี่แหละมัน
กีฬา
นุ่งสบายเนาะลุงแจ้ง
อืม แม่น
สีชมพู
อันนี้ก็สุดกีฬาซื้อมาให้ลุงแจ้งสีแดงแจ่มเลย
มาลงมา
อืม
พอดีแลนสาวนางมาแนมเห็นไกลโอ้ลุงแจ้งบ่ลุงจีบ่ เอาน้องพึ่ง
งามแท้สิ
งามบ่ งามบ่น้องพึ่งลุงนะลุงเสือตากะโลน้อยงามเนาะ
กินข้าวแล้ว เอ้า สบู่มาเด้จ้ะ
โอ้ย
ไม่นะเฮ้ย
เราจะมาสบู่กับยาล้างหัว
เนี่ยกระตาหลด
โอ้
มันยังตกในกระตาโล
ลืมมาลงมาให้ลุงเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ ซื้อสบู่มาให้กับยาล้างหัวพอดีแหละตัดผมแล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ
อืม
<laughs> เนาะ แต่งตัวหล่อๆได้ภาษาจังหมักภาษาบ่หมักได้
ผู้นี้อันบ่ได้กินแต่ข้าวเช้าได้อันแจ้งกินข้าวเที่ยงเนาะบาดนี้เนาะ
เนาะ นี่ก็
นี่กินกับแกงปลา
สบู่กับยาล้างหัวนี่เป็นยาล้างหัว
อืม
สบู่กับหอมๆสบู่อย่างอันนี้
อัน น้องโน่บ่กินบ่
อ่านลองเบิ่งดู
ไอ้โน่
สะดวกอ่านบ่เป็นนี่รุ่นใด ภาษาไทย
นู่นน่ะพอเล่
อ้าว
ผสมสกัดหวานหางจระเข้
สาวลาใหญ่เห็ดนี่คือสิแซ่บเนาะ
หอมตัวนี้ อ่ะถือไว้
เอาให้
อืม
มาตักให้ลูกแจ้งน้ำ
ใส่
มาตักลุงแจ้งเลยจ้ะกะ
กุ้งผักแหน่
อืม
ตักใส่ถ้วยให้นะ
มันก็แซ่บอยู่แล้ว
นี่ให้เรากุ้งกินกุ้งน้ำ
มาลงมา
หนูได้ไปกินกับตัวโน่
เอาลงมา อ้าว
กุ้งกุ้ง
กินกุ้งลงมา
มื้อนี้ฮ้อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวซิมก่อนแซ่บใด
อากาศฮ้อนนะมื้อนี้ สาหร่ายใหญ่เป็นผู้พัดคือเก่าเนาะนี่
แซ่บ แซ่บ
พัดกินหลายๆได้
โอ้
ลืมน้ำปลา
ลุงแก
ว่าแล้วคันเราเฮ็ดแซ่บเนาะ <laughs> แต่ละเทื่อ
เห็ดไปขายบัวเฮาสะดวง
ขายค่ะขอยสิเป็นผู้ช่วยขอพัดบ่แซ่บได้ข่อย
แน่
ขายตลาดละแปดเนาะ
อืม
ไก่น้อยให้ลุงแจง
จักไก่
บ่คันเรามีทุนเฮาเฮ็ดขายได้
เฮาเช่าเลี้ยงไก่เด้ เลี้ยงไก่มีแต่เขาไปขาย โอ้ย
เราลงเองเนาะมันเลี้ยงไก่จำที่นอนใช้น้ำยา
ว่า
อืม
เจ้าเป็นผู้เลี้ยงแต่เขาน่ะเป็นเจ้าของ
เออกันโทนี่อยู่ใครอยู่
อืม อันนั้นลงมาเถอะ นั่งนี่
อืม
อันนั้นกับตัวโหน่งมานั่งมือเนี่ย
พอดู
ตำรวจกับบุเมื่อหายา
ทีมงานแม่ลูกอ่อน
อืม
นี่แต่ยูทูบเบอร์เป็นลูกอ่อนพอลูกอ่อน
บ่มีไผเอา
ตำรวจบ่ยังเมื่อหายาเลยเนี่ย
แค่บานาเบิร์ กินหลายๆเด้อ
เขาก็ลืมซื้อน้ำมานำเนาะ
มันก็ตายหมดเลย ตกแล้วลูกเด้อ
แม่ แม่มิลาเลี้ยงดีนำไป ตุ้ยเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้เป็น
อืม
ข้าวไทยกับอ้วนนะจ๊ะ
อืม
อย่างนี้ก็ได้กินเนาะ
อืม
บ่ขาดเลย
ปีหน้าแล้วค่ะโรงเรียนเด้อ เรียนเก่งๆเด้อ
นี่เพิ่นยังเรียนเสริมปีหน้าจังให้เพิ่นเข้า
แล้วลูกก็คือบ่กินข้าว
อืม
อ่ะเท่าไหร่ไงอิ่มเลย
อืม
อิ่มไว้แฮะ ผู้เห็ดให้กินเลยอิ่มไว้แล้ว
อืม
อืม
แม่นอิ่มในตอนนั้นพัดเผามาจากอ่ะ
นะอืม
ส่วนร้ายแม่ครัวนี่สิอิ่มก่อนนะได้กินบ่ได้กินกระยาผู้เห็ดนี่อิ่มก่อน
โย อืม
แซ่บแซ่บไปพัดขายได้อยู่
โอ้ยแซ่บดี
ลืมพริกน้ำมันน้ำปลาหน่อยนะจะอู้ใส่กระบอกพริกนะลืม
เออบ่ลงแจ้งครับแล้ว
ถนนบ่กิน
ช่วงนี้บ่าวจะมั่มก็กินข้าวหลาย
อืม
ซื้อยาวิตามินมากินเลยเด้
อืม
วิตามิน B B1 หา B16 คือว่ากินข้าวแซ่บ
โอ้
ยาอ้วนบ่
คือมาหลายแท้
บ่
กินยัง
เพราะว่าส่วนหลายคนเฮามักขาดตัวนี้ B1 กับ B12 หน้าน้องน้ำผึ้งก็เต็มนะมีสีมีสันกว่าเก่า
อ้วนแล้ว
อ้วนตุ้ยเลย
อืม
มาซอยกันเพิ่นว่านะ
อืม
เพิ่นเห็นแววเขามันคือนะทรงคือ
เออลองมึงก่อน
เพิ่นเห็น ไปลองมังกร อันนี้ว่าหมาเจ้าดิเอาไว้
เออ
เอาไว้ให้เราได้กิน
บอสตัวนั้นเอาไว้ให้เรากินตัวนี้
ให้คนกินแหล้ว
โดยเนาะ
โดยมาฮอดนี่ก็ ละเมื่อกี้นี่บ่าวจะมั่มก็อวยพรเนาะเปลี่ยนกันให้น้องดวงเนาะ ขอบบุญขอบคุณแม่วีเพิ่นเนาะแล้วก็แม่ซีทีมงานฝั่งไทยทุกคนที่เลี้ยงอาหารลุงแจ้งแล้วก็เมื่อทุกคนเนาะอยู่ในนี้
โดย โด ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะแม่วีและก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะโดยที่ฝากเงินมา ให้ซุมเฮาได้ซื้อเครื่องซื้อของมาเฮ็ดข้าวผัดกินในมื้อนี้เนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะร่ำรวยเงินทองทำธุรกิจค้าขายก็ขอให้ขึ้นให้เกินเนาะโดย บัดนี้พอเฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็
แม่
สิตัดผมให้ลุงแจ้งกันสิให้เพิ่น
โอ้ยอิ่มคักอีหลีมื้อนี้ก็ได้
ลูกหลานมาม่วนเลยเนาะ
ขอบคุณขอบคุณกันลูกหลานมากให้ได้ยินเสียงคนนั้นคนนี้อันนี้เฮาอยู่ผู้เดียวจักสิได้ยินเสียงไผ
โดย
พักผ่อนจังหน่อยก็สิตัดผมให้ลุงแจ้งแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดหล่อๆเนาะแต่งตัวให้เพิ่นนะเฮาก็สิได้พากันกลับ
กะ เออ
โดย
พักผ่อนจังหน่อยก็เก็บถ้วยเก็บจานก่อนเนาะเอาไว้เมื่อล้างเงินบ่าวจะมาพุ่นแหละ
โดย
อืม
โดยเดี๋ยวไปหัดไปส้มนั่นกันเลยเนาะ
เนาะ
โดยตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิ
เอาเด้อ
อืม
ตัดผมให้ลุงแจ้งเนาะ
ใบหัวใบหางลุงแจ้งขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สร้างตัดผมใบหัวใบหางผู้เฒ่า
อืม
ยังยังมีหัวมีหางอยู่
ขอโทษขออภัยนำเนาะ
อืม
เอ้ยเอ้ยไปจีของเลย
ตัดผมแล้วก็หล่อแล้วบัดนี้ ผู้สาวก็โทรมาหาลุงแล้วบัดนี้แต่งตัวหล่อแล้ว
เออ
มีอยู่บ่ผู้สาวนะ
เออกะ บ่ปานใดก็ พอได้อยู่
<laughs> มาส่งแบบได้ลุงแจ้ง
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่สร้างบ่
แล้วแต่สร้าง
มาขี่ทางหลัง
เฮาบ่เห็นบ่จัก
แบบว่าเขา ก็สิตัดสั้นๆหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
นี่เลยคุยกันลูก
เฮายังสอนบ่เป็นก็สอนบ่ได้
บอก
มาไหมลูกมา
มาตัดผมให้ลุงแจ้ง
อืม
มาแต่งโต้รอให้ลุงแจ้งได้มื้อนี้ได้
เออ
เพราะเพิ่นได้คู่
บ่
อืม
ไอ้มั่มปัดในนี่ก็คือเลยเด้อ
เออ
หล่อแล้วอะ แน่เบิ่งก็หล่อเลยเด้อลุงแจ้ง
ขนาดยังบ่แล้วยังคืนแล้วเนาะ
แม่น <laughs> ยังบ่ได้เริ่มก็คือเลย
กันแล้วแล้วสิจำได้แม่นบ่
แม่น
คันแล้วจักสิซ้ำ
<laughs> เจียนข้างบ่ไอ้มั่ม
ทรงผู้เฒ่า
เราบ่ได้อยากได้ทรงผู้เฒ่าเลยอยากได้ทรงวัยรุ่น
มันว่า
นั่นใดก็ได้
ทรงได้ผู้สาวสิมักเลยอันตัดให้เราเลยว่ะ
อืม
<laughs>
พ่อเอามา พ่อ
เอาคนนี้
ว่าได้ผู้สาวเห็นยิกแม่ตับตับบ่ให้เบิ่งนำ
ไอ้มั่มกับสิไปหาตัดผมแล้วก็ติดป้ายใส่ข้างรถตัดผมเด้
อืม
แล้วก็คันมีซาเล้งใช้แน่นี่พอได้
อตัดผมเด้อว่ะ
มันแดดนะพอได้มุ้งเลยก็ติดโซลาร์เซลล์ใส่ มันจะมีไดเป่านะ
อืม
โอ
อืม้
มันมีไดเป่านำ
ใส่สเล้งนะบ่อ้าย
แม่นใส่ซาเล้งเลยจ้ะ
โอ้โดย
มันได้
อืม
มันไงหนาก็มามันเถอะ
ถ้าง่ายเพิ่นอยากได้สเล้งเนาะ
จอดใส่แล้วก็เขาก็ไปหล่อตัดไป
เพิ่น สิเฮ็ดร้านตัดผมเนาะ ร้านตัดผมเคลื่อนที่ แม่นบ่อ้าย
ตัดผมบ้านเลยนะ
<laughs>
แม่นอันเพราะว่าอยู่เฮือนกะมันแนมเปิดบ่ได้มันมีแต่ขี้ฝุ่น
แม่น
มันแบบคนยังบ่หลายนะ เอา
แม่น
อืม
ง่ายๆนะ
คนยังฮู้บ่หลายเนาะ
อืม
จักหน่อยพุ่นแหละอ้าย
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้สู่อยู่เฮือนเนาะ มาก็สิได้มาอยู่เฮือน
อืม
ขนาดคนเฮาก็ยังอยู่บ่ได้นะขี้ฝุ่น
แม่
เฮือนเป็นเฮือนแปะทาง
ลมพัดมันก็มีกี่ฝุ่นเนาะ
รถแล้วแหละนุ่นวันวันเดียวนี่
อืม
พอเอามา
ตัดผมให้เราเฒ่าแจ้งก่อน
เท้าตัดผมเท้าคนลุก
พอยัง
เอาละ
โอ้ยฮ้อนเนาะ
อืมมันฮ้อน
ตัดให้เราบางๆก็ได้นะ
อืม
สั่งตัดผมตัดผมเจ้าของบ่เป็น
แม่น คือสร้างก่อเฮือนนี่แหละ
นี่คือกันแหละสร้างเรือนสร้างซ่านกันของตัวเองบ่งามดอก
เฮ็ดให้คนอื่นน่ะงามเนาะ มาเฮ็ดของตัวเองบ่งาม
ของหมู่ยันแต่บ่งามเด้
ยิบละเอียด
อืม
ของหมู่หมู่ผัดจ้างมาของตัวเองตัวเองบ่ได้จ้าง
เออ คันแม่นเฮ็ดให้หมู่ผัด
เออเออ
ยันหมู่บ่ให้เงินก็เฮ็ดงามๆเงินตัวเองเฮ็ดอะไรก็อย่ามันนะ
ยันหมู่ตี อืมพอได้อยู่แล้วก็อยู่ไป
อืม
แม่น
อือฮึ
โอ้ยสำนีพอแล้วบ่ก่อเฮือนเจ้าของ มันงามแล้วบ่
เออพอแล้ว
เฮือนจูเฮาหาจูเฮาอันผัวเฮาบ่ได้เป็นใดพากันเฮ็ดของผัวเมียได้เฮือนน่ะ
โอ้
อืม
รอแล้วรอแล้วบาดนี้
แน่
ก็เลยมาสเปรย์แล้วลูก
สิให้ลุงแจ้งไปอาบน้ำนุ่งเครื่องงามลองเบิ่งเนาะบาดนี้ ว่าสิรอส่ำใด
อืม
โดยเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็ตัดผมให้ลุงแจ้งให้กันล่อเนาะใส่เสื้อใหม่
เออ
ใส่เสื้อกะสีแจ่มเลยเด้น่ะแนมก็เห็นบาดนี่
งามงามงามเนาะ
อืม
แล้วก็ แม่วิเพิ่นเนาะฝากมาสวัส้ดี
โอ
สวัสดีคุณลุงแจ้งด้วยขอให้คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนด้วยบุญรักษาพระคุ้มครองคุณลุงตลอดไปนะ
อืม สาธุ
หมามีจะคอยเป็นกำลังใจให้คนเก่งหัวใจแกร่ง คนนี้
อืม
ค่ะ ด้วยรักและห่วงใยคุณลุงแจ้งค่ะแม่วิ
เออ เออ
ฝากความห่วงใยและสวัสดี
สาธุ เออพรนั้นก็ขอจง
<laughs> เลยฮะ
ย้อนกลับคืนไป คือกันเด้อกลับขึ้นไปหาแม่คือกัน ขอขอบใจแม่หลายๆบ่มีคำที่ตอบแทนเพิ่นแล้วมีแต่คำขอบคุณขอบคุณนี่แล้ว
ขอบบุญขอบคุณทางใจ
บ่มีสิ่งใดที่ว่าจะมาตอบแทนมีแต่ คำขอบคุณขอบคุณให้อยู่ดีมีแห้งคือกันนั่นละ
โดย
เป็นโพมใช้ให้ลูกให้หลานพอได้ พึ่งพาอาศัย ให้สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้
โดยสา
อสา
<laughs> โดยบัดนี้
มันก็เริ่มถึกใจนะ
เฮากะตัดผมให้ลุงแจ้งแล้วแล้วมอบเครื่องให้แล้วกะสิได้พากันกลับเลยเนาะบ่จะม่ำเนาะ
อืม โดย
โดยแต่ที่กลับไปเหตุหน้าที่ของไผของมัน
โดย
แน่
ส่วนลุงกะคือเก่า
โดย
คือเก่า
เพราะว่าคันมีเวลาก็มา
<laughs> อยู่ผู้เดียวอันนี้
อยู่
เยี่ยมมายามคือเก่า
มีเวลาก็มา
ก็บ่ได้ปะละเลยแหละของได้มาก็ได้มาคันพ้นยาวก็สิมาตัดให้อีกเทื่อหน้า
เออ อืม เออคันมือหลาย
โดย
บ่ต้องไปจ้าง
ใช้ยาวก็ให้มา
โทรบอกเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮาก็บอกบ่าวจะม่ำ
อืม อืม
บ่าวจะม่ำก็มาตัดให้เนาะ
มาหา
บ่ต้องไปเสียเงินตัดให้ตลอดเลยนะ
โดย
เลย
ตลอดชูแหละจนเฒ่าจนแก่อยู่
อืม เออ
<laughs> ตัดให้ ก็พูดแหละ
ให้มาหากันให้มา
โดย
เล่นนำกันใครแน่ได้ยินชมยินเสียงลูกหลานก็ ใครแน่ได้
หม้อไฟฟ้าก็เอาไว้ต้ม
อืม อร่อยเอาไว้ต้มไว้แกงไว้เฮ็ดกินไว้ใครแน่บ่ได้ดังไฟคิดว่า
ต้ม แม่ เพื่อลูกเพื่อเต้ามาอยู่น้ำ
แม่นละ
อืม
เนาะก็พอได้ใช้เนาะ
อืม
ดังไพ่ก็ย่านได้นะอยู่ผู้เดียวเนาะบ่าวจะม่ำเนาะ
อืม
แม่นะ สายไฟก็อยากน้อยโพดแล้วนี่ มันอาจจะช็อตได้สายไฟ
เออ
เพราะมันเวลาปลั๊กมันน่ะนี่มันน้อยน้อยเกิน
หนูแห่นได้เราต้องระวัง
อยู่เพื่อนข่อยกับหนูแห้งคือกันน่ะ
มาแล้ว
มันจะช็อต
แม่น
มื้อนั้น
หนูลาย
ช็อตคอยจะตื่น
<laughs>
<laughs> โอ้ยว่ะ
โดยบัดนี้เฮาก็สิได้กลับไปเด้อลุงแจ้งเด้อ
โดย โดย
เจ้าขอขอบอกขอบใจหลายเด
โด้
อท่านเจ้ากันนะอยู่ดีมี
ยสบายดีเด้ อ
โดยอย่าลืมเนาะฝากติดตามบ่าวจำม่ำและก็สาวดวงแฟนเพจเนาะเป็นกำลัง
แห้ง สาธุ
โดย
โดย
ใจสองคนเราต่อไปเนาะอย่าลืม
เป็นกำลังใจให้อยู่
กดติดตามกดกระดิ่ง
อืม
กดไลค์กดแชร์อีกท่าหนึ่งเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองให้น้องแล้วก็ลุงแจ้งเนาะฝากเป็น
อืม
โดย
กำลังใจให้เพิ่นเนาะ
โดย
ทุกคนก็ต้องการกำลังใจเนาะเพื่อ กำลังใจนี่คือสิ่งสำคัญเนาะปัจจัยทุกคน
คือยาวิตามินชนิดหนึ่ง
แม่ <laughs> ยาวิตามินซี
โดยโดยโดยวันนี้พวกเฮากลับก่อน
ลุงแจ้งอะไร โดย
เจ้า
สบายดี
โดยสบายด
สบายดีี
โดยเนาะวันนี้พวกเฮากะ สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ FC สุขุสุขคนซื้อได้ขายมาเนาะค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่วิและก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละเนาะโดยที่ฝากเงินมาให้สะดวงแล้วก็บ่าวจำม่ำเป็นสะพานบุญให้ลุงแจ้งเนาะซื้อเครื่องซื้อของมาให้ลุงแจ้งแล้วกัน ทำข้าวผัดสู่ลุงแจ้งทานเนาะขอให้แม่มีอายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงเนาะโดยวันนี้สะดวงจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี